ตอนช่วงนั้นไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นไทรอยด์
ค่ะ
แต่ว่ามีแต่คนทักว่าทำไมผอมจังอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอสังเกตดูว่าตัวเองทำงานแล้วก็เหนื่อยหอบนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยหอบแล้วก็เหงื่อออกเยอะแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆคอทำไมมันพองขึ้นวะ
ค่ะ คือเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
เห็นได้ชัดเลยมองเห็นชัดเลยตรงคอไปๆมาๆก็เลยสังเกตตัวเองไม่ไหวแล้วต้องไปหาหมอละ
ค่ะ ค่ะ
พอไปเขาก็เจาะเลือดอะไรเนี่ยก็เจอว่าเป็นไทรอยด์พอมาดูเอ๊ะเห็นยาตัวนี้ดีจังอะไรเงี้ยก็เลยลองซื้อมากินดูหลังมากินเอ๊ะก็ว่าอาการมันก็ดีขึ้นนะนะมันก็ทำงานได้ตามปกติอะไรเงี้ยสบาย
อืม ค่ะ ค่ะ
พอหมดกระปุกเนี่ย
ค่ะ
กระปุกที่หกหมอนัดไปตรวจอีกไปก็บอกไม่พบแล้ว